สวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีหลายพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากหลายอิทธิพลยังคงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งในขณะเดียวกันก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องอีกหลายท่านที่คอมเมนต์มาว่าฝนไม่ค่อยเข้าไปตกอีกทั้งมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวโดยพื้นที่ดังกล่าวส่วนมากจะเป็นพ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งแอดมินก็ต้องขอแจ้งเอาไว้ว่าฝนยังคงอยู่กับเราไปจนถึงกลางเดือนหน้าในบริเวณประเทศไทยตอนบนอีกทั้งจะเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นจึงคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเข้าไปตกในบริเวณพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังต้องการรอฝนอยู่นะคะส่วนฤดูฝนในบริเวณภาคใต้จะลากยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็ถือได้ว่ายังคงมีเวลาลุ้นที่จะมีฝนเข้าไปตกในพื้นที่ของทุกท่านนะคะซึ่งหลายๆอิทธิพลยังคงส่งผลทำให้ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงในช่วงสัปดาห์หน้า ซึ่งจะเกิดขึ้นเนื่องจากเหตุปัจจัยใดและฝนฟ้าคะนองรวมถึงฝนตกหนักจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้โดยจากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาบริเวณประเทศไทยจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมเท่านั้นหรือหากจะมีฝนฟ้าคะนองก็จะมีเพียงเล็กน้อยในบางพื้นที่หลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่นอกจากนี้จะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นหย่อมๆอีกด้วยซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆกำลังเลิกเรียนรวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่ขายของตามตลาดนัดหลายๆท่านก็เริ่มตั้งร้านค้าขายกันแล้วเมื่อมีฝนโปรยปรายลงมาในช่วงเวลานั้นก็ส่งผลทำให้การจราจรติดขัดรวมถึงการค้าขายก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก แอดมินและทีมงานก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือเอาไว้ให้พร้อมนะคะ ซึ่งจากปัจจัยและอิทธิพลดังกล่าวส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนน่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมร้อยเอ็ดยโสธรขอนแก่นกาฬสินธุ์อำนาจเจริญมุกดาหารสุรินทร์ศรีสะเกษนครราชสีมาชัยภูมิและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยในบริเวณประเทศไทยของเราจะมีลักษณะอากาศเป็นเช่นนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้น และเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ ซึ่งส่วนมากยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมทั้งเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตลอดช่วง โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย น้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม พื้นที่ท้ายเขื่อน และพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆ ซึ่งนอกจากต้องเฝ้าระวังกับระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นแล้ว ให้เฝ้าระวังสัตว์มีพิษที่จะมากับน้ำ รวมถึงให้ใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตกจะทำให้ถนนลื่น และทัศนวิสัยลดลง ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ